สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับนี้เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมประจำเดือนเมษายน 2563 นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่า มนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัว เดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ID Line แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเป็นยังไงในเดือนนี้นะคะ ภาคฤดูร้อนนี้ แก๊ปต้องบอกก่อนว่าตรงนี้คือการพยากรณ์ทั่วไป อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครในบางท่านอย่างไรแก๊ปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ โอเค แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์นี่ค่ะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไรนะคะ Knight of Pentacles Knight of Cups King of Cups Knight of Wands Page of Pentacles ไพ่ขึ้นแปลกดี แล้วก็ได้ไพ่ The Hangman <laughs> ไพ่ขึ้นแปลกดีนะ คือถ้าเป็นเรื่องจริงถ้าไม่ใช่แค่ขออภัยนะคะตอนนี้คือการพยากรณ์ทั่วไปนะ ถ้าดูตามหน้าไพ่ แก๊ปกำลังสับสนว่าชาวราศีกุมลัคนากุมจ๋าคุณกำลังสับสนอะไร ในตัวคุณเองในเรื่องของหัวใจหรือวังวนอะไรหรือเปล่า ทำไมแก๊ปพูดแบบนั้น เพราะว่าพลังงานหน้าไพ่ขึ้นนะคะว่าตัวชาวราศีกุมลัคนากุมเอง คุณกำลังเลือกที่จะเดินออกจากบางอย่าง จริงๆคุณไม่ได้เดินหรอกนะ แต่คุณแค่รู้สึกว่าคุณไม่รอ คุณไม่คาดหวัง คุณไม่อะไรทั้งนั้น จากที่เมื่อก่อนคุณรู้สึกว่า คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างดีพร้อมโดยที่ใครไม่ต้องอธิบายอะไร คุณรู้สึกว่าคุณทำ คุณอยากทำ คุณพูด คุณอยากพูด คุณแสดง คุณอยากแสดง คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างหมด เท่าที่คุณจะทำได้แล้วในตอนนี้ หรือในตอนนั้น ถ้าเป็นจริงตามหน้าไพ่ ถ้าไม่ใช่แก๊ปขออภัยนะคะ แต่พลังงานหน้าไพ่วันนี้ขึ้นบอกแก๊ปว่า ตัวชาวราศีกุมลัคนากุม คุณหยุดที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง และกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสแบบไหน โฟกัสชนิดที่ว่าแบบ ความรักเหรอ ไม่รู้อะ ไม่รู้จักอะ ขอโฟกัสในการงาน ขอโฟกัสในการเงิน ขอโฟกัสในเรื่องของตัวเอง คุณรู้สึกว่าความรักมันไม่ได้มีค่าขนาดนั้นสำหรับคุณในตอนนี้ คุณกลับมีความรู้สึกว่าในเรื่องของความรัก คุณกำลังอยากทำในสิ่งที่คุณปรารถนาเท่านั้น ไพ่ขึ้นนะคะ เป็นโมเมนต์ในความรักที่คุณต้องการความรู้สึก ความเอาใจใส่ ความอะไรก็ตามแต่ที่คุณปรารถนา แต่ตอนนี้คุณไม่ต้องการแล้วนะคะ คุณรู้สึกแค่ว่าตัวคุณไม่ต้องการอะไร ตัวคุณรู้สึกว่าคุณต้องการอยู่เฉยๆในตอนนี้ คุณไม่เดินทางอะไรแล้ว ไพ่ขึ้นว่าคุณทำทุกอย่างมาหมดสิ้นแทบทุกอย่าง เท่าที่คุณจะทำได้ คุณพอแล้วนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมขา ไพ่ขึ้นแบบนั้นว่า คุณรู้สึกว่าคุณอยากพอ พอแล้วคุณพอจริงๆด้วยนะคะ พอในความหมายที่แก๊ปเห็นตามหน้าไพ่คือ ไม่เอาอะ ไม่ทำอะไรละ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากทำอะไร แต่มันมีไพ่พลังงานปริศนาปรากฏนะ ตัวคุณเป็นความรู้สึกที่ตัวคุณไม่ต้องการอะไร คุณโฟกัสที่สิ่งอื่น แต่ในใจของคุณ จะเรียกว่าในใจได้ไหมอะ คือแก๊ปมองว่าคุณเนี่ยหยุดที่จะทำอะไร คุณไม่ทำอะไรแล้ว แต่คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของกับคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่าเขาพยายามต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมาหาคุณตลอดเลย ดูเหมือนว่าเขาจะพยายามนะ แต่พลังงานหน้าไพ่ขึ้นนะคะว่ามันเป็นโมเมนต์ว่าคุณน่าจะมีความสัมพันธ์กับคนที่อายุ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์มากๆ เอาแต่ใจเรียกร้องความสนใจเรียกร้องหรือพยายามแสดงให้คุณสนใจเขาอะไรแบบนั้นไหม แกไม่แน่ใจแต่ว่าไพ่แกขึ้นเป็นอย่างนี้นะคะ เรามาดูกันสิคะว่าแล้วไพ่ต้องการบอกอะไร ชาวราศีกุมลัคนากุมอีกไหมคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ Queen of Pentacles 8ถ้วย 6ไม้เท้า 7ดาบ 2ดาบแล้วก็5ถ้วย จริงๆอะในความสัมพันธ์นั้นน่ะแก๊ปมองว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายอย่างที่คุณรู้สึกไหมหรือเขาเองก็ไม่ได้ทำอะไรที่สื่อไปในทางความรู้สึกที่คุณน่าจะเป็นความทุกข์หรืออึดอัดใจอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะแต่เหมือนไพ่ขึ้นว่าเขาน่าจะมีฟีลลิ่งประมาณว่าแบบ มีเส้นทางของตัวเองคุณก็มีเส้นทางของตัวเองชัดเจนไหมแก๊ปมีความรู้สึกแบบนั้นนะ มันมีการโกหกบางอย่างกันเกิดขึ้นแต่แก๊ปว่า ไม่อะแต่เขาอาจจะพูดความจริง ในชีวิตเขาที่ผ่านมาไม่หมดหรือเปล่า แก๊ปมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะถ้าเป็นจริงตามไพ่ตอนนี้เขาคนนั้นที่มีประเด็นกับชาวราศีกุมลัคนากุม เขาคิดอย่างไรกับชาวราศีกุมลัคนากุมคะแก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ6ดาบ The Lovers 7เหรียญ The Tower 2ไม้เท้า แล้วก็อัศวินถือเหรียญคือจริงๆอะแก๊ปมองว่าเขาอะค่อนข้างมองว่าถ้าในความสัมพันธ์นี้มันดูเหนื่อยอะ เขาเองถ้าตื้อมากๆหรือถ้าต้องพยายามมากๆให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมไพ่ตรงหน้าแก๊ปขึ้นว่าเขาก็จะไม่ทำนะ เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขามีโอกาสที่จะมีตัวเลือกหรือมี choice ในชีวิต เขามองว่าถ้าคบกับคุณต่อไปแล้วมันเหนื่อย เขามองว่าเขาไม่เสียเวลาที่จะคบนะคะ เขามองว่าเขารู้สึกว่ามันไม่ได้อะไรอะเขารู้สึกว่าถ้ามันไม่ใช่เขาก็แค่ไปโฟกัสที่สิ่งอื่นไปทำในสิ่งอื่นไปเริ่มต้นในสิ่งอื่นแบบนั้นซะมากกว่านะคะมากกว่าที่จะมาโฟกัสนะถามว่ารอคุณไหม คือมันเหมือนไพ่ขึ้นสองแง่สองง่ามว่าตอนนี้เขามีปัญหาแล้วก็แบบอะไรกันอยู่แบบต่างคนต่างไม่สนใจไหมแต่เขาก็พยายามแต่ถ้าเขารู้สึกว่าถ้าคุณไม่สนใจคุณไม่ใช่เขาก็แบบ ไม่วุ่นวายแบบก็ต่างคนต่างอยู่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนรอให้คุณมาง้ออย่างเดียวแล้วคุณล่ะคะชาวราศีกุมลัคนากุมขาคุณล่ะรู้สึกยังไงคะแก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ Two of Cups The World 1ไม้เท้า แล้วก็ได้ไพ่ The Fool 8ไม้เท้าแล้วก็6เหรียญ แม่หมอเกาหัวแบบ แกมีความรู้สึกว่าชาวราศีกุมลัคนากุมคุณก็จะไม่ทำอะไรเลยเพราะคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณพยายามทุกๆอย่างดีที่สุดเท่าที่คุณจะพยายามได้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณจะไม่พยายามอะไรอีกแล้วพอแล้ว แต่คุณทำอยู่สิ่งหนึ่ง อยากมาก็มา ไม่อยากมาก็ไม่ต้องมาคุณไม่งอนะคะเพราะเหมือนอภัยขึ้นว่าคุณรู้สึกว่า ในความสัมพันธ์นี้ถ้ามันเหนื่อย ชาวราศีกุมลัคนากุม คุณเองก็จะไม่พยายามทำอะไรเหมือนกัน คุณเองก็จะอยู่ในโลกของความรู้สึกที่ว่า คุณก็พอเหมือนกันเพราะคุณรู้สึกว่า คุณไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลากับอะไรพวกนี้ คุณไปโฟกัสที่สิ่งอื่น เพื่อตัวเองดีกว่า เพราะไพ่คิดว่าที่ผ่านมา คุณพยายามมันมากพอแล้ว และก็เหนื่อย แล้วก็เบื่อ แล้วก็เซ็งกับสิ่งต่างๆ มากมายในความสัมพันธ์นี้มากพอแล้วนะคะ สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆนะคะสำหรับนี้แก๊ปไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย